โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight Stars แล้วก็มาอยู่ในเกม Steel and Flesh นะครับผมนะแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับที่เล่นอาวุธสายระยะไกลนั่นเองนะครับนะที่เล่นเป็นหลักนั่นเองนะครับผมนะแต่บางคนเนี่ยก็ยังสงสัยนะครับว่าอาวุธประเภทไหนที่จะเหมาะกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกทุกคนนะครับว่าอาวุธแต่ละประเภทเนี่ยมันดียังไงเพราะว่าในเกมนี้มีอาวุธระยะไกลถึง3ประเภทนั่นเองนะครับผมนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังกันเลยดีกว่าโอเค here we go โอเคนะครับอาวุธประเภทที่1เนี่ยที่เราจะมาพูดกันก็คือธนูนั่นเองนะครับผมนะข้อดีของธนูเนี่ยก็คือระยะที่ไกลกว่าอาวุธประเภทอื่นๆนะครับของระยะไกลเนี่ยนะแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือว่าธนูเนี่ยเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีความแม่นแย่มากๆนะครับต่อให้เป็นราคาที่ถูกหรือแพงก็ตามนะครับส่วน damage เนี่ยก็คือทหารนะครับเลเวลที่กระจอกหน่อยเนี่ยก็มี damage ราวๆที่ 30 ถึง 60 ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างโอเคแต่ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับส่วนถ้า damage จากอัศวินขั้นสูงเนี่ยที่เราจะทำได้ก็คือราวๆ8เนี่ยก็คือ damage จากทางไกลนั่นเองนะครับก็ damage จากระยะใกล้นะครับก็ราวๆที่ 16 นั่นเองนะครับผมนะอาวุธที่แนะนำไหมก็เหมาะสำหรับคนที่สู้จากทางระยะไกลนั่นเองนะครับเป็นอาวุธที่ดีสำหรับมือใหม่อีก1ชิ้นนะครับแต่ก็ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันโอเค ไปฟังอาวุธต่อไปกันเลยจ้า ส่วนอาวุธชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือหน้าไม้นั่นเองนะครับหน้าไม้เนี่ยข้อดีหลักๆเลยก็คือว่าเป็นอาวุธที่มี damage เนี่ยค่อนข้างดีมีความแม่นที่ดูดีกว่าธนูนิดหนึ่งแล้วก็ส่วนข้อเสียของพลหน้าไม้เนี่ยข้อเสียหลักๆเลยก็คือการ reload ที่ค่อนข้างที่จะช้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับไม่ได้ดีเท่า พวกอาวุธอื่นๆเลยนะครับถ้าถามว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ไหมก็เหมาะนะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธประเภทหนึ่งที่มีความแม่นแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวโอเคไปฟังอาวุธต่อไปได้เลยจ้า โอเคนะครับอาวุธชิ้นต่อไปเนี่ยผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเป็นอาวุธประเภทหนึ่งที่ครองใจผู้เล่นหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็คืออาวุธประเภทปานะครับอย่างเช่นขวานบินหรือหอกโยนนั่นเองนะครับเป็นอาวุธประเภทหนึ่งนี่ที่ player หรือว่าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยต่างเลือกหยิบมาเล่นกันเองนะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธประเภทที่รุนแรงมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ช่วงหลังๆเนี่ยผมเล่นอาวุธประเภท หอกป่านั่นเองนะครับแล้วก็ damage เนี่ยที่แรงมากๆแต่ข้อเสียนะครับเพียงอย่างเดียวเลยของหอกป่านั่นคือระยะที่สั้นมากๆนะครับแล้วก็การ recoil เนี่ยค่อนข้างที่จะ แย่หรือว่าช้านิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าอาวุธประเภทปลาเนี่ยเป็นอาวุธประเภทหนึ่งที่รุนแรงจริงๆนะครับเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเลยหรือพูดเต็มปากได้ก็คือ10เต็ม10สำหรับอาวุธชิ้นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยลองเล่นอาวุธนี้ดูนะครับถึงระยะจะสั้นไปหน่อยนะโอเค ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับถึงคลิปเราอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับแต่ก็จะสัญญาว่าจะทำออกมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเคถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผม Knight of Star ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า